ดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่เยี่ยมชมโบราณสถานสำคัญภายในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีครั้งที่ 37 ครับ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมชมโบราณสถานนะครับในงานสมเด็จ ขออภัยครับในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 จังหวัดลพบุรีโดยมีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆตลอดจนพี่น้องประชาชนให้การต้อนรับ โดยการเยี่ยมชมในครั้งนี้ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางสู่พระนารายณ์ราชนิเวศเยี่ยมชมนิทรรศการเข้ากราบสักการะองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชณพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทและชมกิจกรรมอื่นๆในพระนารายณ์ราชนิเวศครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 นี้นะคะ เป็นการจำลองบรรยากาศให้เราเนี่ยได้ย้อนกลับไป ในยุคที่มีความรุ่งเรืองของสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ผ่านกิจกรรมแล้วก็การแสดงมหรสพสำคัญ อย่างเช่น การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการที่มีการปรับรูปแบบการแสดงใหม่ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา จุดเด่นของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นก็คือ ชาวลพบุรีหรือว่าคนที่เดินทางไปเนี่ยเขาจะนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยกันทั้งเมืองค่ะ เพื่อเป็นการเชิญชวนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนละโวธานี หรือว่าลพบุรีในปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดลพบุรี แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนในงานด้วยค่ะ